จากกระแสข่าวลือที่ว่าจักรวาลเตรียมเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยบริษัท TCG Social Media Group เตรียมแถลงข่าวซื้อลิขสิทธิ์องค์กร Miss Universe Organization หรือ เอ็ม ยู โอ อย่างเป็นทางการ งานนี้ด้านณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน และรองประธานองค์กร Miss Universe Asia ออกมาชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงและอธิบายทุกข้อด้วยตนเองแบบชัดเจน เพื่อคลายความสงสัยและขอเคลียร์ภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมด ก่อนหน้านี้บริษัท TCG Social Media Group ได้ร่อนจดหมายเชิญสื่อมวลชน เข้าร่วมงานแถลงข่าวขอซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe Organization ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าแฟนนางงามเป็นอย่างมาก บริษัท TCG เป็นบริษัทผู้บุกเบิกเหรียญทองดิจิทัลสกุลใหม่ชื่อ Digital Gold Coin หรือ ดี จี ซี หากจำกันได้ บริษัท TCG เคยมีกรณีฟ้องหมิ่นประมาทกับ JKN Global Group กรณีโปรเจกต์ Miss Universe Coin โดยเรียกค่าเสียหายเป็นเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาท และ JKN ฟ้องกลับ TCG เรียกค่าเสียหายถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท ทางด้านบอสณวัฒน์ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนกับสื่อมวลชนว่า ยังไม่มีการซื้อขายใดๆเกิดขึ้น ยังไม่มีการเจรจาในเชิงลึกกับกลุ่มทุนใด ข่าวที่ว่าสัญญาใกล้ปิดดีลไม่เป็นความจริง อาจมีเพียงการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น จากภาคธุรกิจบางส่วนที่สนใจเท่านั้น ผมมั่นใจว่าไม่ซื้อครับ ผมมั่นใจว่ายังไม่มีการซื้อ ไม่มีการขาย เอาจริงๆ แล้วบริษัทนี้เขาเป็นคู่ค้าเก่ากัน แล้วเขาก็เป็นคู่ขัดแย้งกัน เขาเคยมีคดีความกันจากเส้นเรื่องทั้งหมด และจากที่ผมทำงานอยู่ เพราะผมก็ยังมีตำแหน่งอยู่ใน เอ็ม ยู ยังไม่มีส่อเขาซื้อขายอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีไปถึงจุดๆนั้นครับ ความจริงจะเป็นอย่างไรต้องรอทาง เอ็ม ยู ใหญ่เป็นผู้ประกาศ ผมคาดว่าไม่น่าเกินสัปดาห์หน้า อาจชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจและยังทำงานกันอยู่ คือยังไม่มีการซื้อขายเปลี่ยนเจ้าของณตอนนี้มันยาก เนื่องจากปัญหามันร้อยแปดที่เข้ามารุม การซื้อขายไม่ใช่เรื่องตัดสินใจในเวลาสั้นๆ สามวัน ห้าวัน หรืออาทิตย์สองอาทิตย์ น่าจะเป็นการแถลงข่าวอะไรสักอย่าง ซึ่งใช้หัวข้อข่าวเชิญชวนให้เรารู้สึกว่าน่าสนใจหรือเปล่า สำหรับรายละเอียดผมว่ามันยังไม่ได้มีการซื้อขายครับ ผมก็ทราบครับว่ามีคนพูดคุย แต่ทั้งหมดทั้งมวล ผมก็ทราบว่ายังไม่มีอะไรจริงเลย ผมมั่นใจว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้แน่นอน เพราะช่วงนี้แต่ละคนก็เอาตัวไม่รอดอยู่ รวมถึงบริษัทต่างๆ เรื่องหุ้นส่วน มันก็ยังแจกแจงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันไปอยู่ตรงไหน ฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าใครจะซื้อ เรื่องของเรื่องคือยังซื้อขายไม่น่าจะได้ด้วย อย่างประเทศไทยนี่ซื้อขายไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนทราบกฎหมายดี มันอยู่ในกระบวนการฟื้นฟู ไม่มีสิทธิ์ขาย เรื่องคุณราอูล Rocha Cantu วันที่พูดอาจพูดด้วยความน้อยใจและเหนื่อยใจ แต่ถามว่าอยากจะขายจริงๆไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีความรู้สึกว่าอยากขายจริงๆ ฉะนั้นโมเมนต์ในการขายเป็นโมเมนต์ที่ยากมาก ผมมั่นใจว่าถ้ามีการซื้อขายอะไรก็แล้วแต่ ผมน่าจะอยู่ในวงหรือมีส่วนรับรู้ในบางส่วนครับ ณ ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นไปได้ครับ ยังเป็นของเขาอยู่เหมือนเดิม ใครที่ยังรู้สึกชอบ เอ็ม ยู ก็รอดูจังหวะว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงต้องยอมรับ หรือมีการเพิ่มเติมก็รอจังหวะแป๊บหนึ่ง แต่เปลี่ยนเจ้าของมั่นใจว่ายังไม่ใช่ในช่วงนี้ครับ ส่วนเรื่องราคาตอบไม่ได้เลย น่าจะเป็นการโยนหินถามทางมากกว่า ราคาขึ้นอยู่กับมูลค่า บางทีถ้าทำดีราคาอาจสูญริ้ว แต่บางทีทำมาแล้วพลาด ราคาอาจไม่เหลือเลยก็ได้ถ้าลิขสิทธิ์ Miss Universe เปลี่ยนมือขึ้นมาจริงๆ จะมีปัญหากับ เอ็ม ยู ที ที่ทางบอสณวัฒน์ถือลิขสิทธิ์อยู่หรือไม่ เรื่องนี้บอสณวัฒน์ตอบว่า ถ้าเปลี่ยนมือก็ไม่มีปัญหากับ เอ็ม ยู ที นอนกอดไว้ ไม่มีปัญหาเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรเลย เดี๋ยวจบจากแกรนด์ไทยแลนด์สักช่วงหนึ่ง ก็จะเริ่ม Universe Thailand ทันที ลิขสิทธิ์อยู่ที่นี่ เวลาผมพูดอะไรก็แล้วแต่ เวลาผมพูดชัดมันก็ชัดตามนั้น แต่อะไรที่ผมรู้แต่ยังไม่พูดนั่นหมายความว่าผมต้องใช้เวลาไต่ตองลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที อยู่กับผมแน่ๆ และอยู่อีกนานแสนนาน ตำแหน่งผมก็ยังอยู่ใน Miss Universe ส่วนผลลัพธ์การตัดสินเป็นอย่างไร คนพอใจไม่พอใจ มันเกิดจากคนตัดสิน ไม่ได้เกิดจากการที่เราเป็นเจ้าภาพ ส่วนกระแสที่มีคนตั้งคำถามว่ากองประกวดดูไม่พร้อม เพราะมีข่าวเปลี่ยนคิว เปลี่ยนโปรแกรม และกรรมการถอนตัว ณวัฒน์ชี้แจงว่าทุกอย่างอยู่ในไทม์ไลน์ การปรับโปรแกรมเป็นเรื่องปกติ production ถูกเซ็นสัญญาแล้ว สถานที่จัดงานยืนยันเรียบร้อย ทีมต่างประเทศที่จะร่วมงานก็ไม่เปลี่ยนแปลง ปีนี้ตั้งใจทำให้ทันสมัยที่สุด และใช้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาเพิ่ม เช่นระบบเสียง แสง เวที ที่ออกแบบมาตรฐานตามสากลด้านวีนาปวีนาสิงห์ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากเวทีประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ที่มีข่าวลือเรื่องการดันตำแหน่งขึ้นแทนนางงามจากประเทศเม็กซิโก เจ้าของมงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ณวัฒน์ในฐานะประธานคณะเจ้าภาพจัดการประกวดเวที Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ยืนยันว่าวีนายังคงสถานะเหมือนเดิม ไม่มีใครปลดเม็กซิโกได้ นอกจากตัวเม็กซิโกเองจะลาออก และหากเกิดการดันวีนาขึ้นจริง ส่วนตัวณวัฒน์ไม่อยากให้เกิด เนื่องจากสถานการณ์ไม่เหมาะสม ในส่วนของสัญญาวีนาไม่ได้เซ็นเพิ่มเติม แต่มันส่งผลกระทบต่อสิทธิ์หรือการทำงานของนางงามคนอื่นๆทีมไทยยืนยันว่าสถานการณ์และบทบาทของวีนาเหมาะสมกับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง และทุกอย่างยังคงดำเนินไปตามปกติ ก็ต้องขอบคุณที่คนอยากให้วางมือแล้วเดินหน้าแกรน เป็นความคิดหนึ่งที่เหมือนคนในออฟฟิศผม ผมก็ไม่ได้เอามาใส่มือเต็มประดานะ ถึงวันนี้ผมปล่อยวางเยอะ ถ้าผมเอาจริงเอาจังสถานการณ์แบบนี้ผมไม่ยอมหรอก ผมต้องขอดูผลตัดสินของกรรมการทุกคน ผมต้องทำทุกอย่าง แต่นี่ผมปล่อยวางให้ เพราะคิดว่าไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตเรามากมาย เราทำธุรกิจเพียงแค่ว่าให้มันประสบความสำเร็จด้านการได้เงิน ส่วนหัวใจหลักเรายังเป็นแกรนด์เรามาลุ้นกันก่อนสิ้นปีดีกว่าว่าสถานการณ์ เอ็ม ยู จะไปตกอยู่ตรงไหน จะมีการเปลี่ยนการทำงานมากน้อยอย่างไร อันนี้มันจะชี้ชะตาอนาคตของเขา ไม่ใช่ของเรา แต่เราก็ยินดีผันตามที่เขาต้องการ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ตอนนี้ เอ็ม จี ไอ มามุ่งเน้นแกรนด์ไทยแลนด์ แกรนด์อินเตอร์เร็วๆนี้ น่าจะมีออลสตาร์ แต่รอประชุมวันมะรืนนี้ เรื่องท่วงทำนองจังหวะกฎกติกา ส่วนเรื่องแอนจักรพงษ์ยังอยู่ไทยไหมหรือเปลี่ยนสัญชาติไปแล้วตามข่าว และได้คุยกันไหมก็ทำเอาณวัฒน์หัวเราะก่อนตอบว่า โอ้ยผมตอบไม่ได้ เรื่องคุณแอนตอบไม่ได้ครับ แกก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแล้ว ก็เอาเป็นว่าถ้าฟังจากปากบอสณวัฒน์การซื้อขายลิขสิทธิ์ Miss Universe ตอนนี้ โดยเฉพาะในประเทศไทยค่อนข้างที่เป็นเรื่องยาก ก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปว่าชะตาของ Miss Universe จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ